สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม Ranger นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวใหม่คอลโบท่าอสูรตัวนี้นะครับ เทนกะนะครับหัวหน้าหน่วย 6 ก็มารีวิวใน เลเวล140นะครับก็ ถามว่าตัวนี้เล่นได้ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ได้ทุกตัวนะครับแต่ว่า ยังไม่แนะนำให้ปั้นดีกว่านะครับเพราะมันเป็นแบบ ตัวที่แบบ ก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายครับก็ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งครับแต่ไม่มีคอมโบหรือไม่มี โหดมากมายเหมือนกับคอมโบอื่นๆนะครับ แต่ว่าความเท่ก็ความสวยความเท่นี่ครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ยังเกียร์แบบกระจ้อยง่อยก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถปั้นแม็กได้นะครับเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะครับจากที่แบบ คอลโบรอบนี้นะครับ skill ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แต่เสียดายนะครับไอตัวนั้นไม่มาเลยไอตัวผู้หญิงที่แบบ มันเป็นที่เป็นลูกน้องของ คอนเทนกะนะครับไม่มา เลยนะครับ ก็รีวิวอีก ด่านนี้ต่อนะครับ ก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับแค่มาดูแบบ140เฉยๆนะครับไม่ได้แบบ แน่นอนครับเกียร์โหดอะไรโหดเนี่ยมัน ดู โอ้มันข้ามลึกมากเลยนะครับข้าม ไกลอยู่นะครับดู ตูม ค่อนข้างที่ข้ามจะไกลอยู่นะครับ skill ถ้ามันแม้ก็เกียร์หกโหดก็ สามารถเล่นได้นะครับไม่ได้แย่นะครับ นี่ข้ามไกลอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โห400 จุดนะครับก็ ประมาณนี้ครับก็ในส่วนของกำข้ามนะครับในส่วนของเทนกะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโอยที่สุดนะครับก็เดือนนี้ก็เป็น ปีนี้โอยท่าน้ำนะครับก็เลย สมมติน้ำก็จะโหดนะอย่างรอบแล้วเป็น มันจิโร่ท่าน้ำนะครับค่อนข้างที่จะโหด ตู้มไกลครับไกลอยู่ไกลครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทนกะนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยนะครับเทนกะ ใครขาดธาตุน้ำเจ๋งๆต้องการมา ก็สามารถทำได้นะครับ ตู้มดูนะครับระยะไกลครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทนกะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเทนกะนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับก็ ถ้าเป็นเกียร์โหดๆก็เพิ่ม อัปเกรดธาตุด้วยนะครับก็ความโหดก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะครับก็ สำหรับเทนกะหน่วยที่6ก็รีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับช่อง Kurama ช่องนี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามาดู ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ